โอเคฮะสำหรับ skin อาวุธนะครับง่ายๆ สามารถไปตีได้ที่เลเบลเลยนะครับ ส่วนใครสาย donate สายเติมนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อ skin อาวุธนะครับ ซึ่งมี หก ชิ้นด้วยกันนะครับ ได้แก่ไม้พูเวลสอง ไม้พูเวลสาม มีดเวลสอง มีดเวลสาม นะครับ แล้วก็สนับกับมาเช ซึ่งจะให้ทั้งหมด หก ชิ้นเลยในราคา หกเก้าเก้า นะครับ หกเก้าเก้า point นะครับ ซึ่งจะเอาไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวิธีการใช้ง่ายนิดเดียวนะครับ กดไปเลย นี่ เอฟ สอง นะครับ นี่นะครับ เช่นว่ามันจะได้มา หก ชิ้นนะ อันนี้พี่เป็นตัวอย่างให้นะครับ ปากฉลามกดใช้ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย พอใช้เสร็จกดไปที่ เอฟ สิบ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เช็คอาวุธเราก่อน อันนี้เมื่อกี้พี่เปิดเป็นมีดเวลสาม ซึ่งเรามีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครตีขึ้นอาวุธมาได้ ถ้าใครยังไม่ได้ก็รอได้นะครับ skin อาวุธรอใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ นะฮะ กด เอฟ สิบ มาเลย ปึ๊บ นี่ฮะ skin อาวุธอยู่ล่างสุดนะครับ อันนี้ฟาร์ม rank นะ อันนี้ skin อาวุธอยู่ล่างสุด นี่เห็นไหมฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครมีอาวุธ อาวุธเราก็จะลอยอยู่อย่างนี้นะครับ แค่นี้เอง ง่ายมาก นะครับ นี่พี่มีทั้งสองอันนะครับ ถ้าจะกดใช้ใช้ตัวนี้เลย กดใช้งานปุ้ง เรียบร้อยครับ ตอนนี้คือ skin อาวุธเข้ามาอยู่ในตัวแล้วนะครับ กดไปที่อาวุธ นี่ skin เรามาแล้วจ้า เห็นไหม นี่เลยนะครับ แล้วจะกดกลับคืนได้ไหมนะฮะ กดกลับคืนได้ไหม เดี๋ยวหยุดใช้มันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลืมลืมลืม กดใช้กลับคืนได้นะครับ กดไปที่ เอฟ สิบ เหมือนเดิมนะครับ กลับไปที่อันนี้ แล้วก็กดเลือกอันนี้ กดใช้งาน ปึ้ง เห็นไหมฮะ ก็กดมาแล้วก็ได้ปากฉลาม อันเดิมกลับมาคืนแล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้เลย skin อาวุธเท่ๆ มีแค่ ยี่สิบ ชุด เท่านั้น รีบกันเลยนะ ครับ มาอีกรอบหนึ่ง skin อาวุธกดใช้จ้า ใช้งานปุ้งเรียบร้อย นี่ถือแล้วอยู่ในมือฟับพร้อมเอฟเฟกต์น่ารักน่ารัก ชุบ ไป donate กัน